เกิดอะไรขึ้น สวัสดีตอนแลงนะคะ พี่น้อง พี่น้องเพื่อนๆ มื้อนี้ยายฉิมสิพามากินหยังคะ ตำแตง เปลี่ยนเมนู เปลี่ยนเมนู ตำแครอท ซุมื้อซุมเจ้าคือสิเปิดแล้วเด้อ เปิดตำแครอทแล้วมากินตำแตงนำข่อยเด้อบัดนี้ ตำแตงนาหนอง <laughs> เดี๋ยวหัวก่อนนิดนึง ตำแตงนาหนอง <laughs> นะคะ ตำแตง ตำแตงไข่ต้ม ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้ม แล้วก็น่องไก่ น่องไก่อบ เมนูอาหารเย็นยายฉิมเด้อ มากินนำกัน เชิญแซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย เอาจักคำจักบาทก่อน เชิญแซ่บเจ้าค่ะ ตำแตงค่ะ น้ำปลาร้าข่อยก็ดำแบบนัวอยู่เด้อ เสียอย่างเดียวคือบ่มีบักกอก บักกอกซื้อมาสั่งมาสั่งแช่ช่องแข็งไว้ แต่ว่าหาบ่พ้อ หาบ่พ้อก็เลยต้องกินแบบว่า นี่แหละค่ะ ตำแตงกับไข่ต้มก็พอ โอเคบ่นี่ ไข่ต้ม โอ้ย แซ่บนัว แซ่บนัว มีคนแอบหัวเราะข่อยเด้อ <laughs> บ้านนี้เขาเจ้าว่าข่อยเออเลอะ กะซ่างเนาะพี่น้อง มา มากินตำแตงนำกัน <laughs> หัวเราะกัน แซ่บ แซ่บ แซ่บนัว แซ่บนัว ซิมจักบาทกันเด้อว่ามันแซ่บบ่ แซ่บอยู่เด้อล่ะ ซิมก่อน แซ่บอีหลี บ่อยากเสดเลย ตำแตงอีหยังมาแซ่บแท้ คนผีบ้าอีหยังคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้วะ โอ้ย ตาย บ่อยากย้องเจ้าของ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย มากินนำคนผีบ้า เอาแซ่บแล้วไปจัดเต็มกันเด้อ เมื่อกี้นี่แค่ยั่วๆ ซุมเจ้าซื่อๆ ดอก แต่ว่าตอนนี้ไปจัดเต็มแล้ว Kiitos, moi moi.